สวัสดีครับพบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ตอนนี้ก็มีกระแสของการปลดนายกเศรษฐาทวีสิน งวดเข้ามาทุกทีงวดเข้ามาทุกทีนะครับภายในเดือนนี้ทางปปช ก็มีการนัดที่ประชุมกันในเรื่องนี้ แต่ก็ ไม่รู้ว่า จะตัดสินเลยหรือเปล่าหรือจะเลื่อนออกไปอีก แต่ประธานปปชบอกว่าจะเลื่อนอย่างไรก็ ไม่เกินเดือนกันยายนครับ กรกฎา สิงหากันยาก็อีกแป๊บเดียว เท่านั้นเอง ปรากฏว่ามีกระแสนะครับโดยพวกกูรูนักวิชาการนักวิชาเกิน ทั้งหลายก็ออกมา วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ว่าคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือคุณ อนุทินชาญวีรกุล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เขาวิเคราะห์กันว่าหลังจากที่ นายกเศรษฐา โดนปลดไปแล้วก็จะมีการเลือกนายกคนใหม่ แล้วก็จะมีการก็เหมือนกับสลายขั้วไปเลยทางพรรคภูมิใจไทยก็จะไปจับมือกับพรรค ก้าวไกลเพื่อที่ตั้งรัฐบาล แล้วก็เคลียร์พรรคเพื่อไทยออกไป เพราะว่าสองพรรคนี้ ก็ได้คะแนนเสียงเยอะแล้วพรรคนู้นพรรคนี้จิบจิบจอบจอบออกมาอีกแล้วก็คุณอนุทินก็จะเป็นนายกรัฐมนตรี มันเป็นไปได้อย่างนั้นเลยเหรอวะ ผมถามหน่อยว่าพรรคภูมิใจไทยจะจับมือกับพรรคก้าวไกล เพราะว่าพรรคภูมิใจไทย ไม่เอาด้วยกับแก้หนึ่งหนึ่งสอง และพรรคก้าวไกลก็จะต้องแก้หนึ่งหนึ่งสองแล้วจะมาจับมือกันได้ยังไงวะถอยคนละก้าวอ่ะ มันไม่น่าเป็นไปได้ผมว่างานนี้พวกกูรูต่างๆมั่ว มั่วจริงๆ เป็นไปไม่ได้ครับแต่คุณ อนุทินมีสิทธิ์เป็นนายกไหมมีสิทธิ์เป็น เพราะหลังจากที่คุณเศรษฐาโดนปลดไปแล้วก็จะต้องเลือกนายกกันใหม่และตอนนี้ก็มันไม่ได้เกี่ยวกับสวแล้ว นายกคนใหม่ก็คือคนที่มีรายชื่อ ของแต่ละพรรคแต่ละพรรคพรรคเพื่อไทยเขายังมีคุณอุ๊งอิ๊ง มีคุณชัยเกษม พรรคภูมิใจไทยก็มีคุณอนุทินพรรคพลังประชารัฐก็มีบิ๊กป้อมพลเอกประวิตร แล้วก็มีพรรคนู้นพรรคนี้ ก็ ก็มีแค่สามพรรคนี้แหละพลเอกประวิตรก็น่าจะห่างไกลแล้วก็มี อุ๊งอิ๊งชัยเกษมแล้วก็คุณอนุทินคุณชัยเกษมก็แก่มากแล้วก็ไม่ได้แก่ มากเท่าไหร่ครับแต่ท่านป่วย ท่านไม่ค่อยสบาย ท่านมาเป็นนายกก็คงจะไม่สง่างามก็อยู่ที่คุณอุ๊งอิ๊งจะพร้อมไหม พร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีไหม ถ้าไม่พร้อมก็ให้คุณอนุทินไปแล้วก็พรรคการเมืองก็ยังรวมเก่าๆกันอยู่เก่าๆกันอยู่ หลายคนบอกว่าที่พรรคภูมิใจไทย จะไปอยู่กับก้าวไกลเพราะว่าไม่พอใจพรรคเพื่อไทยในเรื่องของกัญชา มันไม่ใช่หรอกครับอันนั้นมันเป็นเหตุเล็กๆน้อยๆว่าถ้าเขาไม่พอใจจริงเขาก็ค้านหัวชนฝา เขาก็ไม่เอาด้วย ไม่ใช่หรอกครับ แต่คุณอนุทินตอนนี้ภาพดีมากแล้วก็ท่านก็เพิ่งได้รับเครื่องราชชั้นสูงจากในหลวง แล้วก็การดำเนินการของพรรคภูมิใจไทย ก็จะ เทิดทูนสถาบันแบบว่ามากกว่าพรรคอื่นๆว่าอย่างนั้นเถอะ พรรคเพื่อไทยก็เทิดทูนสถาบันคุณทักษิณ และคนในพรรคทุกพรรคก็เทิดทูนสถาบันทั้งนั้นแหละครับ จริงๆแล้วผมว่าทุกพรรคหรอกส่วนหนึ่งหนึ่งสองมันก็อีกเรื่องหนึ่งไง เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เป็นไปอย่างยากแล้วเกิดว่าถ้าเกิดว่า คุณ เศรษฐาไม่โดนปลด หนังม้วนนี้มันก็ยาวยาวเหยียดไปเลยคุณเศรษฐาอาจจะอยู่ครบวาระก็ได้ตอนนี้ม็อบต่างๆแม่งเป็นม็อบกระจิตลิดม็อบจิบชัย ม็อบ ม็อบแบบ ไม่มีพลังหรอกก็พยายามจะปลุกกันปลุกกันหมออุรงก็พยายามปลุกกันปลุกกันมันเป็นม็อบหลักร้อยอ่ะ ม็อบหลักร้อยม็อบหลักพัน แล้วก็ไม่มีทหารคนไหนจะทำการรัฐประหารหรอกเพราะมันไม่มีเหตุที่จะมารัฐประหารมันจะมีเหตุอะไรวะมันจะมารัฐประหารกันง่ายๆยังไงวะบ้านเมืองตอนนี้ต้องการให้รัฐบาลเนี่ย คุณเศรษฐา ลุยไปข้างหน้า ทำเศรษฐกิจให้มันดี ก็เท่านั้นเอง แล้วก็ลดการเจ้าแฟชั่นหน่อยไปประชุมแต่ละครั้งเห็นใจพวกรัฐมนตรี มันต้องตัดชุดตัดอะไรให้เหมือนกันเดะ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 แล้วมันก็ใส่กันครั้งเดียวเนี่ยแหละ เอาเงินไปรวบรวมกันซื้ออาหารให้หมากินจะดีกว่าหรือเปล่าวะเพราะไม่เป็นไรเขามีตังก็ทำกันไปแต่ผมดูแล้วภาพมันมันไม่ใช่ไง คือคนไทยตอนนี้มันไม่มีจะแดกมันไม่มีจะกินกันไงและเห็นนายกรัฐมนตรีแต่งชุดเป็นหมื่นรัฐมนตรีแต่งชุดเป็นหมื่นคุณอุ๊งอิ๊งแต่งชุดโอ้โหแบบหรูหราหมาเห่า ใช้ชีวิตแบบ เจ้าแฟชั่นแต่คนแม่งไม่มีจะแดกกันมันมันมันไม่ balance กันเข้าใจปะคือเลิกเลิกเจ้าแฟชั่นเถอะแล้ววันวันหนึ่งต้องไปแต่งตัดชุดต้องไปเลือกผ้าต้องไปอะไรมันเสียเวลาที่จะมาบริหารงาน จริงๆมันเสียนะต้องไปลองชุดต้องไปแล้วเอางานเอาเวลาเนี่ย มาทำงานดีกว่าหรือเปล่าวะ เอาจริงๆ ไปคอรมอสัญจรก็ไม่ต้องไปหรอกมันยุ่ง ไอ้พวกหน่วยราชการต่างๆแม่งยุ่งมันต้องเตรียมโอ้โหกันเป็นเดือนไม่ต้องทำงานประจำกันเลย งานประจำก็มีอยู่แล้วต้องมาเตรียมต้อนรับนายกต้องมาเตรียมต้อนรับรัฐมนตรีเพราะมีครม.สัญจรปุ๊บ รัฐมนตรีแต่ละคนมันก็ต้องไป พอไปปุ๊บมันไปล่วงหน้าสองวันสามวันไอ้กรมกลางต่างๆกระทรวงต่างๆก็ต้องมาต้อนรับรัฐมนตรีก็ต้องมายืนเข้าแถวมายืนกุมกระโปงครับผมครับผมครับท่าน อะไรทำนองนี้แล้วงานประจำมันก็มีใช่ปะมันมีทุกวันอยู่แล้วแล้วมันก็ต้องมา มันก็เสียเวลาประชุมแม่งที่กรุงเทพนี่แหละเขามี ทำเนียบให้ประชุมก็ประชุมไปเถอะไม่ต้องไปสัญจรสัญจรหาเหวอะไรหรอกเอาจริงๆนะมันการครม.สัญจรมันต้องไปปลายปลายรัฐบาลเพื่อไปหาเสียงไงเข้าใจป่ะ ตอนนี้มันไม่ต้องไปหรอก แล้วไปปุ๊บก็ไปเขียนโครงการไอ้นู่นยื่นมาทำไอ้นี่ยื่นมาทำเอาแล้วจังหวัดอื่นที่ไม่มีครม.สัญจรทำไงวะก็แบบมองตาปิบๆเมื่อไหร่มันจะมาถึงจังหวัดกูวะเมื่อไหร่จะมาถึงวะเอ้ยมันไม่ใช่นะเว้ยมันต้องพิจารณางบประมาณตามเนื้อผ้าหรือเปล่าวะตามความ สำคัญของแต่ละจังหวัดหรือเปล่าวะ นะ โอเค แต่ถามว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลพร้อมไหมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีก็พร้อมพร้อมมาตั้งนานแล้วครับแล้วคุณอนุทินมีความสามารถไหมก็มีนะ มีความสามารถครับพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีได้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีได้คุณอนุทินก็เป็นได้นะคุณอนุทินนี่เป็นสายเศรษฐกิจนะเป็นสายนักธุรกิจนะเว้ย คุณพ่อเป็นเจ้าของกิจการเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยคุณอนุทินก็มีเจ้าของกิจการมากมาย แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยมันก็มีครบทุกรสเลยนะเว้ย ใช่ป่ะอย่างคุณเศรษฐายังไม่เคยเป็นนักการเมืองไงเป็นนักธุรกิจอย่างเดียวไม่เคย ก็จะไม่รู้เรื่องอะไรจะสู้คุณอนุทินได้ยังไงและคุณอนุทินมีกุนซือ คือคุณเนวินชิดชอบ ก็พยายาม คิดนโยบายต่างๆมาให้พรรคภูมิใจไทยทำนะครับผม วันนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องนี้นะแล้วก็จะฟันธงเลยว่าไม่มีทางครับพรรคภูมิใจไทยจะไปจับมือกับพรรคก้าวไกล ยากโคตรยาก เราจะบอกให้ พรรคภูมิใจไทยเขาก็ไม่เอาพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลเขาไม่เอาพรรคภูมิใจไทย เลิกคิดกันเถอะครับเลิกมโนกันเลยครับ นั่นคือเรื่องที่ผมจะบอกครับ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ ประเทศนี้นะครับผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม ตอนนี้ผมเขียนหนังสือชื่อว่าธรรมะสไตล์กิจใกล้เสร็จแล้วนะ สั่งจองกันได้ครับสองร้อยเก้าสิบบาทเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัด หนังสือเล่มนี้เป็นพ็อกเก็ตบุ๊กที่ดีมากๆผมตั้งใจมากๆมันเป็นเล่มที่สามสิบแปดผมของผมเลยนะผมไม่ได้เขียน มาเล่มสองเล่มนะผมเขียนมาสามสิบเจ็ดเล่มนะเล่มนี้เป็นเล่มที่สามสิบแปดนะ ก็สั่งจองกันได้นะครับผม ถ้าดูในช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย หนึ่งในนั้นนะครับมีกระถางครับ อันนี้เป็นถ้วยกาแฟนะครับเกรดพรีเมียมแล้วมาทำเป็นกระถาง กระถางแคนตัส ใส่ต้นแคนตัส หรือต้นไม้เล็กๆก็ได้นะครับใบละสองร้อยยี่สิบบาทมันไม่ได้ เป็นกระถางธรรมดาครับมันเป็นงานศิลปะ แล้วมันก็เป็นงาน handmade มีใบเดียวในโลกนะแล้วมันก็เป็นงาน freehand ครับ ซื้อไปไม่ต้องใส่ต้นไม้ก็ได้ครับไปตั้งโชว์ ก็สวย มีค่า มากๆครับ ใบละสองร้อยยี่สิบบาท ติดต่อผมได้นะครับตอนนี้ Facebook ผมเปลี่ยนชื่อละ เป็นชื่ออาจารย์กฤษชีวิตกลับด้าน ส่วน ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับติดต่อผมมาได้พูดคุยกันไปได้กิ้งกังกันมาได้ตอนนี้ก็มีคนร้องเรียนมาเป็นระยะระยะระยะผมก็พยายามจะรวบรวมต่างๆถ้าช่วยอะไรได้ก็จะช่วยอย่างเต็มความสามารถครับผม วันนี้ขอบคุณครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อปิดชีวิตกลับด้าน